สวัสดีครับ พบกับผมปวีกรนะคะในช่อง BBXTabletennis R นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวไม้ปิงปองครับแบรนด์ BBXTabletennis นั่นเองนะครับ ตัวไม้นะครับก็ เป็นไม้ สองด้านเด้งไม่เท่ากันนะครับ คืออย่างนี้ครับด้านหนึ่งเราจะใส่ไส้ที่เป็น ไส้คาร์บอนนะครับคาร์บอนเลยครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราจะใส่ไส้ที่เป็นไฟเบอร์นะฮะ ตรงนี้นะครับไส้ไฟเบอร์ แกนเขาทำด้วยไม้บราซ่านะครับ อ่าแกนเขาทำด้วยไม้บราซ่า ถามว่าเหมาะสำหรับอะไร เหมาะสำหรับตียางเรียบครับอ่าเหมาะสำหรับตียางเรียบนะครับผมนี่ติดยางเรียบสองด้านเลย นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวด้ามครับ ส่วนตัวด้ามเนี่ยทำด้วยไม้สักนะครับเป็นไม้ในส่วนของกราบที่ เกิดการทับถมของ การเวลาเนาะทับถมกับการเวลาโดนฝนโดนลมโดน อะไรหลายๆอย่างนะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาผ่านะครับพอผ่าปุ๊บก็เกิดเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับอ่าเกิดเป็นเส้นๆแบบนี้ผมก็เลือกเอาในส่วนนั้นแหละครับมาทำเป็นด้าม นะครับแล้วก็ ตัวตราโลโก้นะครับก็จะเป็นพลาสติกอะคริลิกอ่าที่ฝังลงไปในตัวเนื้อไม้นะครับก็ สวยงามตามท้องเรื่องครับประมาณนี้นะฮะ มีตราเป็นรูปมังกรนะครับนี่ นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นพลาสติกอะคริลิกเหมือนกันแต่ใส่ ในลักษณะของเป็นตรา BBXTabletennis นะฮะเราจะมองไม่ชัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก้นครับก็จะเป็น BBXTabletennis เช่นเดียวกันนะเป็นตราทองทองประมาณนี้นะครับ ผมได้ทำการโพสต์ขายเนาะประมาณ แปดร้อยบาทนะก็ ยังไม่มีใครสนใจ ในตัวไม้นะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับวันนี้ติดยางอะไร ติดยาง แลคตันนี่นะครับติดยางแลคตัน แลคตันแผ่นละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทอยู่ใน Lazada นะครับเป็นแลคตันปกแดงนะครับ ฟองน้ำสีดำนะก็ค่อนข้างที่จะตีตีดีนะเอาเอามาซ้อมเนี่ยผมว่าตีมันเลย นะครับ อีกด้านหนึ่งครับเป็น Battle Tool ตัวปกสีออกกรมท่าครับอ่าเป็นปกสีออกกรมท่าฟองน้ำสีน้ำเงินนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวดั้งเดิมเป็นตัวเหนียวเหนียวสุดเลยของของอ่าตัวรุ่น Battle Tool เลยของเจ็ดสองเก้านะครับก็ถือว่า สุดยอดทั้งคู่แต่บอกก่อนนะฮะว่าตัวนี้เป็นเป็นฟองน้ำแข็งซึ่งฟองน้ำแข็งเนี่ยผมติดฝั่งที่ไม่ได้ใส่คาร์บอนแต่ตัวเนี้ย ไอตัวตัวแผ่นร้อยกว่าบาทเนี่ยติดฝั่งที่ใส่คาร์บอน นะครับเพื่อให้มีความเด้งเพิ่มขึ้นอ่าเพื่อมีให้มีความเด้งเพิ่มขึ้น เรามาดูน้ำหนักโดยรวมนะครับอ่าน้ำหนักโดยรวม อ่าน้ำหนักโดยรวมนะครับก็ ติดยางสองแผ่นเนาะ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่กรัมครับ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กรัม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ การตี basic ธรรมดาการ topspin นะครับ แล้วก็อ่าแบ็คแฮนด์นะครับทั้งสองด้าน ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญติดตามชมเลยครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไม้ปิงปองแบรนด์ BBX ของผมเองนะครับก็จะเป็นไม้ handmade ตัวนี้เลย นะครับ คุณภาพโดยรวมนะครับก็คือถ้าเป็นด้าน ด้านที่เป็นคาร์บอนเนี่ย มันจะมี ประสิทธิภาพคือความเด้งเด้งมากนะครับ เมื่อนำมาติดยางที่นุ่มๆเนี่ยทำให้ตีค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่ามีความรู้สึกนะมีความรู้สึกว่าตีดีนะครับตีดีเลย นะครับยิ่งติดยางแผ่นร้อยแล้วไม่ซีเรียสเรื่องของการเปลี่ยนยางเลย นะครับก็ถือว่าโอเคเลย ทีเดียวนะครับ ถ้าจะเล่นยางคุณภาพสูงเช่นเป็นยางจีนเบอร์แข็งๆตัวนี้นะครับเป็น Battle Tool นะเอามาติดด้านด้านนี้นะมันทำให้ ด้วยความที่เป็นไม้ที่เด้งอยู่แล้วครับมันทำให้ ลูกออกจากหน้าไม้ได้เร็วขึ้น ซึ่งตีปุ๊บเนี่ยพุ่งออกไปปั๊บเลย นะครับก็ ความรู้สึกก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับความรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นแต่เวลา จริงๆแล้วผมคิดว่าแล้วแต่คนชอบนะครับว่า เขาจะชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับส่วนตัวผมนี่คือ ผมได้ทั้งสองอย่างนะผมได้ทั้งสองสองอย่างถ้าตียางแข็งหน่อยก็จะเอาไว้ตบซะส่วนมากนะตีนำลูกก่อนแล้วตบปังเลยนะครับส่วนถ้าเป็นยาง ยางสไตล์ยุโรปเนี่ยผมจะเอาใช้ใช้ในการ top top ต่อเนื่อง top บุกโหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ผมคิดว่า ถ้าตีสนุกนะครับ ตีสนุก ก็ประชาสัมพันธ์แล้วกันครับ ไม้นี้ก็ อ่าจริงๆขาย แปดร้อย บาทนะครับ ก็ถ้ามีใคร อนุเคราะห์ แปดร้อย ก็คงจะดีมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมผมปล่อยให้ราคา เจ็ดร้อยนะลดลงไปร้อยหนึ่ง นะครับ ลดลงไปร้อยหนึ่งนะครับสำหรับใครสนใจก็ ทักแชทผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ BBXTabletennis เอ้ย โทษที ทักแชทผ่านผ่าน เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ ชื่อนายปวีกรรุ่งนามาได้เลยนะครับ ก็ สนใจนะฮะฝากฝากทักได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ขายแปะฝากขายที่ปิงปองอินดี้แล้วก็ปิงปองบอร์ดนะครับ แล้วก็ไอ้กลุ่มอื่นๆนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ มีอะไรดีๆ ก็จะเอามาฝากกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมอยู่ใน Facebook นะครับ ก็อยู่ใน Facebook ชื่อนายปวีกรนะ ติดตามการเคลื่อนไหวของผมได้นะ ผมก็มีอะไรเรื่อยเปื่อยมากเลยนะครับ ลาไปก่อนครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ